วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายอำพลทองสรรเจ้าพนักงานแรงงานเข้าร่วมกิจกรรมสร้างการรับรู้เพื่อรู้เท่าทันและรับมือกับข่าวปลอม โครงการศูนย์ประสานงานและแก้ไขปัญหาข่าวปลอมครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมฟูจูนริเวอร์วิวนครพนม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรับรู้ความเข้าใจในการสร้างการรับรู้ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับรู้และส่งต่อข่าวสารในโลกออนไลน์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยให้การเผยแพร่ของข่าวปลอมในโลกออนไลน์ลดลงได้เป็นอย่างมาก
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมหลักจำนวนรวมไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อย คน และร่วมกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ Zoom Meeting
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
ณห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ตามมาตรการการเว้นระยะห่าง ลดความแออัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้า
สทไม่เสื่อมคลาย
โดยมีนายชัยวุฒิ ธนคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นประธานเวลา
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
เก้านาฬิกาสามสิบนาที ว่าที่ร้อยตรีหญิงดวงใจโสภา
รวมใจ
นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการร่วมประชุมเรื่องการประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐในการเป็นระบบราชการ
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติใดได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
สี่จุดศูนย์เพื่อรวบรวมข้อมูลและจัดทำข้อมูล ในหมวดหก การมุ่งเน้นระบบปฏิบัติการ หมวด เจ็ด ผลลัพธ์การดำเนินงาน
พันธกิจที่เรามี
ณห้องประชุมแตงโมหวาน ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังเก่า
ครบถ้วนที่มวลมิตร
เวลาสิบนาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
ภารกิจเราสำคัญ
ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดตัวโครงการเปิดเทอมใหม่ปันน้ำใจส่งน้องไปเรียน
การทำงานต้องปลอดภัย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สุจริตและโปร่งใส
โดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดยโสธรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทีมวันโฮมมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กด้อยโอกาส
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น มีเครือข่ายร่วมกัน สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
มีอุปกรณ์การศึกษาพร้อมสำหรับการเปิดภาคการศึกษา ผ่านการบูรณาการทำงานร่วมกันในระดับพื้นที่
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตรี
ณบริเวณหน้าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดยโสธร
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเวลา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สิบเอ็ดนาฬิกานางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเข้าส่งเสริมสถานประกอบกิจการ
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
ให้ดำเนินการโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริษัทยโสอินเตอร์เทรดไรซ์ สองพันสิบ จำกัด และบริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชน สาขายโสธร ทั้งนี้สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ได้ชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน สร้างความรับรู้ความเข้าใจต่อกิจกรรมแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยส่งเสริมให้นายจ้าง น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายให้แก่ลูกจ้าง โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้แก่ ที่ดินหรือพื้นที่ว่างเปล่าบริเวณสถานประกอบกิจการ ให้ลูกจ้างดำเนินการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว พืชผลทางการเกษตรหรือเลี้ยงสัตว์เป็นต้น
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
สถานประกอบกิจการแห่งนี้ให้ความร่วมมือในกิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างดีโดยสำนักงานได้นำพืชผลที่ได้รับการสนับสนุนจาก
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดยโสธร มอบให้แก่สถานประกอบกิจการทั้งสองแห่งเวลา
สลไม่เสื่อมคลาย
สิบสามนาฬิกา นางสาวภัทรานิช คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมกิจกรรมติดตามและประเมินผลประสิทธิภาพโครงการ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
และกิจกรรมด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบประจำปีงบประมาณ
รวมใจ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครั้งที่หนึ่ง
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting จากห้องประชุมสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานชั้นสิบสี่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้คำปรึกษาสนับสนุนองค์ความรู้ และติดตามผลการปฏิบัติงานด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ
พันธกิจที่เรามี
ตลอดจนรับทราบปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ
ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ
ร่วมประชุมณสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
การทำงานต้องปลอดภัย
โดยมีนายเดชาพฤชพัฒนาลักษณ์
สุจริตและโปร่งใส
รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีเครือข่ายร่วมกัน
เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวิทย์กุลวงศ์
สมานฉันท์ยิ่งงานก้าวไกล
นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าว เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ครั้งที่สามตามที่คำสั่งจังหวัดได้แต่งตั้งคีณะทำงานโต๊ะข่าว
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดระดับพื้นที่จังหวัดยโสธร
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
โดยมีผู้แทนส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสปปสอทุกแห่ง
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
รวมเป็นคณะทำงานด้วยนั้น
ือง
จังหวัดกำหนดประชุมคณะทำงานโต๊ะข่าวประจำเดือนมีนาคม ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ชั้น สาม โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ ปลัดจังหวัดยโสธร เป็นประธานการประชุม
วันพุธที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา นายสุวิทย์ กุลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมโครงการยกระดับมาตรฐานการคัดแยกผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานตรวจแรงงานมีความรู้ความเข้าใจในกระบวนการคัดแยกผู้เสียหาย
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ
วิธีพิจารณาคดีค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
เรียนรู้วิธีการสัมภาษณ์คัดแยกเพื่อระบุตัวผู้เสียหาย มีความตระหนักรู้ในบทบาทหน้าที่ของตนเอง
สลไม่เสื่อมคลาย
รวมทั้งมีความรู้ในบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับทีมสหวิชาชีพสามารถวิเคราะห์ลักษณะความผิดที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับความผิดฐานค้ามนุษย์ด้านแรงงาน
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต รวมใจ
และการบังคับใช้แรงงานจนนำไปสู่การคัดแยกผู้เสียหาย
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
และการประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
เพื่อให้มีความช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน อบรมออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting
พันธกิจที่เรามี
ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้ร้อยหกสิบห้า
ครบถ้วนที่มวล
มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุดารัตน์ยินดีมาก เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน ประชุมชี้แจงแนวทางการขึ้นระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย และการขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนขึ้นระบบบริหารการเงินการคลังภาครัฐแบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ และเพื่อการซักซ้อมการปฏิบัติงานก่อนใช้จริง พร้อมทั้งวิธีปฏิบัติในการขยายเวลาเบิกจ่ายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานคลังจังหวัดยโสธร ณ ห้องประชุมข้าวหอมมะลิอินทรีย์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายสมบัติสาศรีเสาคลังจังหวัดยโสธรเป็นประธาน เวลา เก้านาฬิกานางสาวภัทรานิชคงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมการตรวจบูรณาการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในสถานประกอบกิจการจังหวัดยโสธรครั้งที่สอง โดยมีปลัดจังหวัดยโสธรเป็นหัวหน้าชุดตรวจบูรณาการ หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจำนวน สิบเอ็ด หน่วยงาน ร่วมเป็นชุดตรวจบูรณาการตามแผนปฏิบัติการด้านป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการตรวจสอบสถานประกอบกิจการพื้นที่อำเภอป่าติ้วจำนวน สอง แห่ง และอำเภอคำเขื่อนแก้วจำนวน หนึ่ง แห่ง ลูกจ้างผ่านการตรวจจำนวน หกสิบสอง คน ในจำนวนนี้มีลูกจ้างที่เป็นแรงงานต่างด้าวจำนวน แปด คน ผลการตรวจไม่พบการใช้แรงงานต่างด้าว และการใช้แรงงานเด็กที่ผิดกฎหมาย ไม่พบการใช้แรงงานบังคับแรงงานขาดหนี้ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด ทั้งนี้ได้กำชับผู้ประกอบกิจการ ในการเฝ้าระวังป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในกลุ่มผู้ใช้แรงงาน เวลา เก้านาฬิกาว่าที่ร้อยตรีหญิงปวีณาวัฒโน นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมกิจกรรมอบรมโครงการสร้างและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์ภาครัฐจังหวัดยโสธร เพื่อเป็นการสื่อสารเชิงรุกในระดับพื้นที่ ครอบคลุมประเด็นตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล และแนวทางการพัฒนาจังหวัดยโสธร เพื่อให้มีความรู้และทักษะในการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ สามารถนำข้อมูลข่าวสาร ผลการดำเนินงานของหน่วยงาน เผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลและสื่ออื่นๆ ให้เป็นที่รับรู้อย่างแพร่หลาย มีหน่วยงานเข้าร่วมอบรมจำนวน สามสิบห้า หน่วยงาน ณ ห้องลีลาวดี โรงแรมเดอะกรีนปาร์คแกรนด์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดกิจกรรม เวลา สิบนาฬิกานางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่จังหวัดยโสธรได้พิมพ์สลากกาชาดจำหน่ายเพื่อหารายได้สำหรับช่วยเหลือกิจการสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลต่างๆ และได้ดำเนินการออกรางวัลเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้มีผู้โชคดีถูกรางวัลสลากกาชาดจังหวัดยโสธรประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รางวัลประเภทที่ หนึ่ง รางวัลที่ สอง รางวัลที่ สาม และรางวัลที่ สี่ ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดยโสธรหลังใหม่ โดยมีนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานในพิธี วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
เวลา แปดนาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายชลธียังตรงเป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการ จะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขาน
ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่เพิ่มรอยยิ้มเติมสุขให้คนยโสธร
เรียกชื่อหน่วยงานก สลไม่เสื่อมคลาย
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยคณะส่วนราชการ หน่วยงานและอาสาสมัคร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต
ผอสว ทั้งนี้นางสาวราตรีสังคมศิลป์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร
รวมใจ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานได้นำภารกิจสำนักงานออกให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
และมีกิจกรรมโยนลูกบอลหรรษาเพื่อรับรางวัลจากสำนักงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่ประชาชนในทุกๆด้าน
พันธกิจที่เรามี
อาทิเช่นด้านสาธารณสุข ส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆให้แก่ประชาชนในถิ่นทุรกันดาร
ครบถ้วนที่มวลมิตร ภารกิจเราสำคัญ
ห่างไกลคมนาคม และเพื่อเป็นการหาแนวทางพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สอดคล้องกับบริบทในพื้นที่ต่อไป
การทำงานต้องปลอดภัย สุจริตและโปร่งใส
กิจกรรมในวันนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
องค์กรภาคีเครือข่าย
มีเครือข่ายร่วมกัน
ทั้งระดับจังหวัดและระดับอำเภอ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมให้บริการประชาชน
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
ณโรงเรียนบ้านดงมะไฟหมู่ แปด บ้านดงมะไฟ
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร
ตำบลดงมะไฟอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม
ี นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ด
โดยถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้อีงกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
สองพันสิบเก้า
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเรือง
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนางสาวสุจิตรา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพแห่งชาติ ครั้งที่ หนึ่ง เพื่อรับมอบนโยบายการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกงานอาชีพจังหวัด จากรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ก่อนการประชุมโดยเน้นการจัดการทำแผนพัฒนากำลังคนระดับจังหวัด การขับเคลื่อนพัฒนากำลังพลระดับจังหวัด และการรายงานแผนและผลการพัฒนากำลัง
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสร้างสรรค์ประโยชน์ทั่วไทย
เพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาแรงงานที่มีทักษะสูงสอดคล้องกับการทิศทางการพัฒนาประเทศ ณ ห้องประชุมหมอนขิดชั้นสอง
พวกเราห่วงใยและใส่ใจให้บริการจะสื่อสารต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานก
ศาลากลางจังหวัดยโสธรโดยมีนายไกลเอี่ยมจุฬา หัวหน้าสำนักงานจังหวัดยโสธรเป็นประธานในการประชุม วันศุกร์ที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาเก้านาฬิกา
สลไม่เสื่อมคลาย
นางสาวสุจิตรา เยาวราช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการสมัชชาสตรีและสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประสานรวมจิต รวมใจ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมความคิดเห็นของผู้เข้าร่วมการจัดสมัชชา
ใช้กฎหมายไม่ลำเอียงเที่ยงธรรมแน่นอน
เพื่อกำหนดเป็นมติสมัชชาและผลักดันข้อเสนอเชิงนโยบายระดับประเทศต่อกลุ่มเป้าหมาย
จะเชื้อชาติไหนได้รับสิทธิ์ไม่ต้องอาวรณ์ ผลประโยชน์ทับซ้อนในองค์กรเราไม่
ประกอบด้วยผู้แทนองค์กรสตรี ผู้แทนศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน
พันธกิจที่เรามี
หน่วยงานภาครัฐ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครบถ้วนที่มวลมิตร
และผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้อง
ภารกิจเราสำคัญ
รวมจำนวน เจ็ดสิบ คน ผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีน
การทำงานต้องปลอดภัย
ป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิ เก้า อย่างน้อยสองเข็มณห้องมรกต
จริตและโปร่งใส
โรงแรม เจ พี เอมเมอรัลด์อำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธร
ยึดหลักกฎหมายคงมั่น
โดยมีนางสาววีริน
มีเครือข่ายร่วมกัน
นิจสุวรรณ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดยโสธรเป็นประธานเวลา
สมานฉันท์ให้งานก้าวไกล
สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดยโสธรและคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องีกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดยโสธรครั้งที่
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสมานสมัครไมตร นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
หกเดือนละหนึ่งครั้ง โดยให้มีประเด็นการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงแรงงานนโยบายจังหวัด
นายจ้างอยู่ได้และลูกจ้างต้องอยู่ดี
และการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานภายใน
แรงงานสามัคคีเศรษฐกิจไทยรุ่งเร
และภายนอกสังกัดกืระทรวงแรงงาน
อง
และดำเนินการตามข้อสั่งการต่างๆ รวมถึงปัญหาอุปสรรคในพื้นที่ที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนภารกิจ พร้อมทั้งรายงานผลการประชุม ส่งให้สำนักงานและประเมินผลภายในวันที่ ห้า ของเดือนถัดไป ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดยโสธร ศาลากลางจังหวัดยโสธร ชั้น สี่ ทั้งนี้ขอให้แจ้งผลการดำเนินงานของหน่วยงานประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายชัยวัฒน์แสงสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานการประชุม